สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเปิดกล่องแกะซองการ์ดกีฬากันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับกล่องนี้เลยครับ นี่ กล่อง Topps ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับ กล่องนี้เป็นกล่อง fan set นะครับ ก็สำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะ กล่องหนึ่งมีการ์ดทั้งหมด ยี่สิบห้า ใบครับ โดยจะเป็นใบ base ยี่สิบ ใบครับ ซึ่ง ยี่สิบ ใบเนี่ยจะเหมือนกันทุกกล่องครับ กับอีก ห้า ใบพิเศษครับ เป็นใบ insert card ห้า ใบนี้แต่ละกล่องจะไม่เหมือนกันครับ เป็นสุ่มเอาครับว่าเราจะได้การ์ดนักเตะคนไหน ก็ต้องลุ้นกันครับว่าใบ insert พิเศษเนี่ยเราจะได้ฮาแลนด์หรือเปล่าครับ ก็ฮาแลนด์ในชุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลแรกครับ ถือว่าน่าสนใจน่าเก็บสะสมเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับเรายังมีใบฮูเรียนอาวาเรสครับ มีโลโก้ อาร์ ซี ครับ เป็นอีกใบหนึ่งที่ถือว่าน่าสนใจ มาดูกันครับว่าผมจะได้ใบ insert ตัวดีๆ ได้ฮาแลนด์กับฮูเรียนอาวาเรสหรือเปล่า มาดูกันเลยครับ โอเคครับ มาแล้วครับ นี่ใบแรกครับ เอเดอร์สันครับ นายทวารครับแมนซิตี้ ใบที่สองครับ คลายวอลเกอร์ครับ กองหลัง ดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลของนักเตะคนนั้นๆนะครับ มา คลายวอลเกอร์ครับ ใบต่อมา นี่อันนี้เป็นใบ base ครับ รูเบน ดีแอส ใบต่อมาครับ เป็นจอห์นสโตนครับ ในชุด away ครับ ชุดเยือน ใบต่อมาเป็นนาธานอาเก้ครับ กองหลังครับ โอ้ นี่ อาร์ ซี โลโก้ครับ rookie card ครับ ออสการ์ บ๊อบครับ ตัวนี้เป็นมิดฟิลด์ครับ เป็นมิดฟิลด์ที่เล่นได้ทั้งริมเส้นซ้ายขวาเล่นตำแหน่ง playmaker ก็ได้ รวมถึงเล่นกองหน้าก็ได้นะครับเนี่ย เรียกว่าเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งน่าจับตาที่สำคัญครับ เป็นชาวนอร์เวย์ด้วยนะครับ เหมือนฮาแลนด์ ไม่แน่ครับว่าสองคนนี้ครับอาจจะมีส่วนช่วยพานอร์เวย์ไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ก็ได้ครับ ใบนี้แยกไว้ก่อนครับ น่าสนใจครับ เจ้าคอนซาโลครับ แจ็คกีริชครับ ฤดูกาลนี้ได้โอกาสลงสนามมากขึ้นครับ ผลงานก็ถือว่าดีกว่าฤดูกาลที่แล้ว อีกายกุนโดกัน น่าจะเป็นฤดูกาลท้ายๆแล้วนะครับ สำหรับเขาในชุดแมนซิตี้ โรดดี้ครับ เควินเดอบรอย playmaker คนสำคัญเลยนะครับเนี่ย แบร์นาโตซิลวา อู้ ฟิลโฟเดนครับ มิดฟิลด์ตัวเก่งดาวรุ่ง กำลังสำคัญเลยนะครับของทีมชาติอังกฤษและแมนซิตี้ ฟิลโฟเดนครับ อู้ โคพาวเมอร์ครับอีกหนึ่งดาวรุ่งครับที่รอวันเจิดจรัสครับ รอเป๊ปเพาะบ่มฝีไม้ลายมือฝีเท้าอีกสักปีนึงครับผมว่าตัวนี้มีแววที่จะดังเลยทีเดียวโคพาเมอร์ครับ โอ้มาแล้วครับ ฮูเลียนอาวาเลสครับนี่ อาร์ ซี โลโก้ครับ กองหน้าครับ วัย ยี่สิบสาม ปีชาวอาร์เจนตินา ดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกแล้วนะครับอายุแค่ ยี่สิบสาม เป็นแชมป์ฟุตบอลโลกแล้วรวมถึงเป็นแชมป์โคปาอเมริกาด้วย ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่อายุยังน้อยครับและมีสิทธิ์เก็บเกี่ยว ความสำเร็จที่แมนซิตี้อีกเยอะเลยครับโอ้ใบนี้ดีครับต้องเก็บเลยครับ อาวาเรส อาร์ ซี ดิยาร์มาเรส โอ้เออร์ลิงฮาแลนด์ครับ ฤดูกาลแรกกับชุดแมนเชสเตอร์ซิตี้สวยงาม สุดยอดครับฮาแลนด์ ดูด้านหลังฮาแลนด์นิดนึง นี่ ฮาแลนด์ครับ เควินฟิลิป คาวินฟิลิปครับขอโทษครับ โอ้ อาร์ ซี อีกแล้วครับ จอร์จวิลสันเอสแบรนด์นะครับนี่กองหลังครับกองหลัง อาร์ ซี อีกคนหนึ่งครับริโก้ ริวิสครับตัวนี้ครับแบ็คครับแบ็คแบ็คขวา ได้โอกาสลงสนามหลายนัดเลยทีเดียวครับผลงานดีมากด้วย เอาแล้วครับโอ้โหมาถึงใบ insert ครับใบแรกครับเควินเดอบรอยนะครับโอ้โหสวยงามครับเป็น insert สายฟ้าครับนี่เควินเดอบรอย สุดยอดครับใบถัดมาครับเป็น อีกายกุนโดกันครับเป็น insert เป็นเหมือน comic book แล้วครับ กุนโดกัน ใบที่สาม แบร์นาโตซิวา ใบที่สี่โอ้ อันนี้ตัวตำนานครับเปาโลวันโชเป้ครับ กองหน้า อดีตกองหน้าเรือใบสีฟ้าครับ และใบสุดท้ายครับฮาแลนด์มาไหม ฮาแลนด์มาไหมโอ้ ไม่ใช่ฮาแลนด์ครับเป็น ดิโก้ลูอิสครับหมูเป็น อาร์ ซี ครับ โอเคครับก็จบไปแล้วครับยี่สิบห้าใบ ก็จะเป็นใบ อาร์ ซี ครับ ใบ base ยี่สิบ ใบจะมี อาร์ ซี ทั้งหมด สี่ คนด้วยกันครับ แล้วก็จะมีใบตัวดังๆครับ น่าสนใจ ฮาแลนด์ครับ โคพาเมอร์ ฟิลโฟเดนครับ และนี่ insert เราได้ สายฟ้าครับ เควินเดอบรอย กับอีก สี่ ใบนี้ครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม Channel ให้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel เราด้วย ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ